คุณต้องจ่ายค่าเสียหายให้ฉันนะไม่อย่างนั้นฉันไม่ยอม
แต่ คุณครับ คุณเป็นคนขับรถมาชนนะครับ คุณต่างหากที่ต้องเป็นคนชดใช้อ่ะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้น พิมพ์
ฝน แกจะขยันอ่านหนังสืออะไรนักหนาวะ เรียนเรียนไปก็แค่นั้น สู้ดูแลตัวเองแต่งหน้าแต่งตัวสวยๆต่อไปก็หาผัวรวยๆมาเลี้ยงสักคน แกจะเรียนให้มันปวดหัวไปทำไม
ไม่เอาอะแก ฉันว่าฉันพึ่งตัวเองอะดีกว่านะ
ช่างเถอะแกนะแกหน้าตาก็สวย แต่ทำไมความคิดโง่จัง เฮ้ยฉันขี้เกียจคุยกับแกละ งั้นฉันกลับก่อนนะ
เออ นัด เดี๋ยวคุณช่วยเคลียร์มอเตอร์ไซค์ให้เพื่อนฉันหน่อยนะไปจอดไว้ข้างถนนก่อนก็ได้
ได้ครับ
แก ผู้ชายคนนั้นสามีของแกเหรอ ดูสิขับรถก็ดีหน้าตาก็ล้อหล่อ หืมเดี๋ยวนี้ชีวิตแกเนี่ยดีดีนะ
แต่เขาเป็น
ฉันก็แต่งงานแล้วเหมือนกัน สามีฉันก็รวยรวยแถมยังดูแลฉันดีมากเลยนะ
จ้ะ ฉันเห็นแล้ว ฉันยินดีกับแกด้วยนะ
ที่จริงแหวนแต่งงานของฉันอะใหญ่กว่านี้นะแต่ว่า ฉันใส่เบื่อแล้วอะ ฉันก็เลยหยิบแหวนวงนี้มาใส่แทน มันใส่สบายดีอะ แหวนวงใหญ่มัน มันอึดอัดใส่ไม่ค่อยสบายเกะกะมือไปหมด
อ่าแล้วมอไซค์คันนั้นล่ะ
อ๋อพอดีว่ารถยนต์ที่บ้านฉันน่ะ ส่งเข้าศูนย์หมดแล้ว ฉันก็เลยต้องใช้มอเตอร์ไซค์ชั่วคราวน่ะ อีกอย่างมันขับสบายคล่องแคล่วดี
บอสครับ เราไปกันเถอะครับ เราต้องรีบไปประชุมนะครับ
บอส
ใช่จ้ะ ฉันน่ะยังไม่ได้แต่งงานเลย ส่วนเขาก็เป็นเลขาของฉันเอง งั้นมอไซค์เดี๋ยวฉันให้เขาเอาไปซ่อมให้นะ นัด เดี๋ยวเอามอไซค์ของเพื่อนฉันอะไปซ่อมให้ทีนะ แล้วก็ส่วนเรื่องประชุมอะเลื่อนเป็นพรุ่งนี้ละกัน ถ้าเอารถไปซ่อมเสร็จแล้วก็กลับบ้านได้เลยนะ
ครับ
ไปพิมพ์ ฉันจะไปส่งแกที่บ้าน
เออไม่เป็นไร ฉันเกรงใจอะ
ไม่เป็นไรหรอก ให้ฉันไปส่งเถอะ นี่เราสองคนก็ไม่ได้เจอกันตั้งนานแล้วนะ ฉันมีเรื่องอยากจะคุยด้วยอ่ะ อ๋อ แล้วอีกอย่าง ฉันจะได้รู้ไงว่าบ้านแกอยู่ที่ไหน ไปไปกันเถอะ
จ้ะ ขอบใจแกมากเลยนะ ที่มาส่งฉัน แกเนี่ยทั้งสวยทั้งเก่ง คิดไม่ถึงเลยนะ ว่าแกจะประสบความสำเร็จได้ถึงขนาดนี้ ฉันละอิจฉาแกจังเลย ตอนเรียนแกก็ได้เกรดดี ตอนนี้แกก็ยังมีหน้าที่การงานที่ดีอีก
แกจะอิจฉาฉันทำไมล่ะ ชีวิตแกตอนเนี้ยก็ดีอยู่แล้ว โดยที่ไม่ต้องเหนื่อยอะไรด้วย แต่ฉันน่ะสิ กว่าจะมีวันนี้ได้อ่ะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ ตอนฉันเรียน ฉันก็ต้องท่องหนังสือ แล้วก็ต้องทำการบ้านทั้งวันทั้งคืนด้วย จนมาถึงตอนเนี้ย ฉันก็ยังต้องทุ่มเทกับการทำงาน จนไม่มีเวลาได้พักเลยอ่ะ
มาคิดคิดดูแล้ว เป็นอย่างแกก็ดีนะ ทำงานหาเงินใช้เอง โดยไม่ต้องไปขอเงินใครใช้ มันน่าจะสบายใจกว่าเยอะเลยอะ ถ้าตอนนั้นฉันมีความคิดเหมือนแก ตั้งใจเรียนเหมือนแก ตอนนี้ฉันก็คงเก่งเหมือนแกไปแล้วอะ แต่ก็ช่างมันเถอะ ตอนนี้มันก็คงสายไปแล้วแหละ
นี่แกรู้ไหม ว่าโอกาสที่ดีที่สุดในชีวิตของเราอ่ะ คือตอนไหน
ก็ต้องเป็นวัยเรียนสิ เพราะว่าตอนนั้นอะมีโอกาสได้เรียนรู้มากที่สุด
ไม่ใช่หรอก โอกาสอ่ะ มีไว้ให้คนเราเสมอ เว้นแต่ว่าเราจะคว้าโอกาสนั้นไหม ถ้าเราอยากทำอะไรอ่ะ เราก็สามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะ
อืม งั้นฉันขอตัวก่อนนะ ขอบใจแกมากเลยนะ ที่มาส่งฉัน
จ้ะ ไม่เป็นไร
บ๊ายบาย
พิมพ์ คุณไปไหนมาตั้งนาน แล้วรถล่ะ อยู่ไหน
รถเสียค่ะ พอดีว่าฉันขับรถไม่ทันระวังก็เลยไปชนเขา ตอนนี้รถซ่อมอยู่ค่ะ
อะไรนะ ทำไมคุณสับเข้าแบบนี้ แล้วนี่อย่าบอกนะ ว่าผมต้องเสียค่าซ่อมรถอีกแล้ว
คุณช่วยพูดเบาๆหน่อยได้ไหมคะ ฉันไม่ได้ตั้งใจ มันเป็นอุบัติเหตุอะ แล้วอีกอย่างรถคันนี้เราก็ใช้มาหลายปีแล้วด้วย รถมันเก่าแล้วอะมันก็เลยเบรกไม่ทัน
นี่คุณพูดแบบนี้คุณจะโทษว่าผมไม่มีปัญญาที่จะเปลี่ยนรถใหม่เหรอ
มันไม่ใช่แบบนั้นนะคะ
จำไว้เลยนะ ทีหลังอย่าพูดไม่เข้าหูแบบนี้อีกผมไม่ชอบ
เออเดี๋ยวก่อนค่ะแล้วนี่คุณจะไปไหนเหรอคะอย่าบอกนะคะว่าคุณจะไปเล่นไพ่อีกแล้ว
นั่นมันเรื่องของผม อย่ามายุ่ง
อย่าไปเลยนะคะฉันขอร้อง
ปล่อยมือผม บอกให้ปล่อย นี่คุณเป็นใคร
เขาเป็นเพื่อนของฉันเองค่ะ ฝนแกกลับไปก่อนเถอะนะนะแกกลับไปก่อนเลยฉันไม่ได้เป็นอะไร
ใช่ เรื่องของผัวเมียมึงอย่าเสือก พิมพ์เข้าบ้าน เร็วๆสิ หรือว่าคุณอยากโดนตบ
อยู่เดี๋ยวนี้นะ กล้าได้ยังไงทำร้ายผู้หญิงอะ
ทำไม ตอนเนี้ย มันอยู่บ้านของผมใช้เงินของผม ผมจะทำอะไรมันก็ได้
คุณนี่มัน ไม่ใช่ลูกผู้ชายเลยอะ พิมพ์ ปะ แกไปกับฉัน แล้วแกก็เลิกกับไอ้หมอนี่ซะ
มันคิดจริงๆเหรอว่ามันจะกล้าเลิกกับผม คนอย่างมันจะไปทำอะไรเป็น วันๆเอาแต่เกาะผู้ชายกิน ถ้าไม่มีผม แล้วมันจะอยู่ยังไง
พิมพ์ แกลองคิดดูดีๆนะ แกลองนึกถึงตอนที่เราคุยกันในรถก็ได้ โอกาสอะมีไว้ให้คนเราเสมอ ถ้าเราอยากทำอะไรอะ เราก็สามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะ
เร็วๆสิ หรือว่าคุณอยากโดนตบ
ใช่ แกพูดถูก เราเริ่มต้นใหม่ได้เสมอเราต้องพึ่งพาตัวเองดีที่สุด
ปะ งั้นเราไปกันเถอะ
เดี๋ยวก่อน
หุบปาก